สวัสดีครับ มื้อนี้ออกมาสำรวจไฮ่นาหลังจากฝนตก โอ้ น้ำจั่งใดมาหลายคักหลายแน่ ฝนตกอยู่หมดมื้อเลย ตื่นเช้ามามาเบิ่ง โอ้ น้ำเต็มทีบเต็มแดน น้ำหลายคัก มื้อนี้ก็คือสิตกอีก ฟ้าก็ครึ้มพุ้น ฟ้าครึ้มขนาดเลย น้ำท่วมหมดพุ้น เห็นบ่พุ้น ไฮ่ใดก็ท่วม ในหลุม ในน้ำหลุมน้ำบวกนี่ท่วมเรียบ น้ำท่วมแล้วเด้อพี่น้องเด้อ จากแล้งกลายเป็นท่วมแล้วบาดนี้ ย่างเลาะเบิ่งเห็ดจักบึดจักคราวก่อน ถ้ามันมีเห็ด แต่เก่ามันเคยมีเห็ดอยู่เด้ เคยเกิดอยู่แถวนี้กะ โอ้ พุ้น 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 ทางใต้พุ้น เห็ดถ่าน นั่น ลงไปเก็บเอา นั่น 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 เป็นเห็ดถ่าน ก็ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ งามๆ ออกมานาก็ได้เห็ดพร้อม อ๋อ หาหางเบิ่งเด้อพุ้น โอ้ ได้หลายดอกอยู่ ย่างว่าเบิ่งอีก พ้ออีกสองดอก น้อยๆ มันเห็ดหยังก่อนนี่
เห็ดกอ
เห็ดกอ ได้อีกดอกหนึ่ง ดอกเฒ่า เห็ดถ่าน
เดี๋ยวเขาจะมาเคลียร์หมู่บ้าน เห็นเพิ่นมาเคลียร์อยู่นะ
บ่เคลียร์หาดู โอ้ ว่าคนเคลียร์หลายละ มาเคลียร์หลายแล้วตัวนี้
ออกมา
เดี๋ยวพ้อดอกบักใหญ่บาดนี้ โอ้ ดอกงามขนาดเลย พุ่นน่ะ ดอกนี้ยังดอกบักงามเลย ปาด เก็บเลยดอกนี้ ดอกนี้มันใหญ่มางามคักแท้ เห็นบ่ มันมาเคลียร์ก่อนหน่อยเด้เนาะ เขาเจ้ามาหาเคลียร์หมดแล้ว ที่เก่าเขาเจ้าก่อน มันซ่อนอยู่กอหญ้านี่ตัวนี้ ดอกหนึ่ง โอ้ สุดต้นดอกหนึ่ง สองดอกว่ะ โอ้
พ้ออยู่หวะ
สองดอก
เอาคือบ่พ้อวะ
ซ่อนอยู่ในกอหญ้า นี่ คู่อย่างดี โอ้ งามงามงาม เอาอีกดู มีบ่ อ๋อ นี่ดอกหนึ่ง ตัวที่ย่างหาพ้อ
เหยียบ เหยียบ
แล้วก็ดอก โอ้ ยังสิเหยียบอีกตัว มันหลายอีกตัวคน พี่ ยังสิเหยียบอีกอยู่พี่ เพี้ย เพี้ย โอ้
เหยียบแล้ว
เหยียบแล้ว เอาคือเก่า นี่ นี่ โอ้ งามอยู่เว้ย ดอกนี้ดอกเหยียบเนี่ย นี่บ่ แถวนี้ดอกเห็ดถ่านอยู่เด้
ถ่านนี้มันถืกไฟไหม้ นี่ออกลูก
หาเลาะเบิ่งอีกดู มีบ่ มีบ่ บ่มี บ่มี ไป มากก็พ้ออีกดอกหนึ่ง เพื่อสิพ้อ โอ้ย อึ๊บ ดอกหนึ่ง ยังอีกดู มีอีกบ่ มีอีกไหม ตามา ใส่ตา โอ้ได้หลายเติบเตยนะ เก็บน้ำไห้น้ำหน้า มาหน้าก็มาหาบางเห็ดน้ำ มันพอได้เก็บ มันคนบ่มาเก็บก่อน คนมาเก็บก่อนนี่ก็บ่ได้แล้ว มาดอกนี้ก็ งามเลยดอกนี้ก็ได้ เฮีย ยางสวยเลย อีกดอกหนึ่ง หนึ่งแซ่บขนาดละนี่เห็ดนี่ แล้วไปแต่หนึ่งแต่ดอกแก่ๆ หาอีกดูมีบ่
ดอกมันอยู่ใต้น้ำพุ่น กำลังเฒ่าแล้ว
เอามาทางนี้อีกว่ามันมีเห็นอีกดอกหนึ่งโอ้ ใต้ต้นบักม่วงเด้อบัดนี้ ต้นบักม่วงก็มีอีกดอกหนึ่ง เห็ดดินต่ำเห็ดหนึ่งได้ เห็ดหนึ่งแซ่บตัวนี้เห็ดอันนี้ หลายเติบละ อันนี้อีกดอกหนึ่ง เห็ดชนิดเดียวกัน
มีดอกน้อยมันหลาย
เห็ดดินต่ำ
ข้างหลังสิข้างหลังสิเด้อ
แต่ว่าก็ได้อยู่ มีดอกน้อยมันครับเท่ คำนี้ก็เอาเลยนี่ คำนี้ก็ได้อยู่
มีดอกนึงดอกน้อยพี่ดอกนึงดอกน้อย
มาแล้วทางที่ ใส่ห่มหมกม่วง โอ้ ม่วงก็หลาย หลายดอก
ดีนะ
หลายดอก โอ้ทางหนึ่งอยู่พุ่นก็มี เก็บอันนี้ก่อน อันนี้ก่อนเก็บอันนี้ก่อน นี่เห็ดหยังนี่ นี่เห็ดถ่านตัวนี้ อ๋ออันนี้เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน อ๋อ งามงาม สวยดีสวยดี เห็นหยังน้อนี่เห็นแต่พอวอนี่ เห็ดดินอ๋อ นี่เป็นชนิดมันเห็ดดิน อ๋อเห็ดขาว เห็ดขาว เห็ดขาวดิน ดอกน้อยมันก็มี ดอกเน่าละดอกนี้
มีดอกนึงนะ
เบิ่งอีกดู เห็ดดิน เห็ดดิน กำลังดอกกำลังงามมันแข็งอยู่ กำลังงาม พุ่น ว่าดอกหนึ่งอยู่พุ่นก็มีว่าซั่นไปเบิ่งก่อนใส่ล่ะ โอ้ ดอกนี้ขาวงาม สวยสวยงามเอิบ โอ้ ดอกน้อยๆงามๆ โอ้พุ่นอีกดอกนึงเก็บมาเก็บมา เก็บมาเลย โอ้ นี่มันเห็ดตีนต่ำ <coughs> มองเห็ดตีนต่ำเนี่ยมองนี่ เอามาอีก อ๋อ สวยเถอะวะ เป็นเปลี่ยน มันบ่ได้หกเด้หมองนี่ เป็นอยู่ในป่าหนาม เอาลองมันก่อนเอาได้บ่ อ้าว แข็งอยู่ตัวละ โอ้ได้ แข็งแข็งดีๆอยู่ ได้การเลยดอกนี้ แข็งแข็งอยู่ ได้อยู่
เคลียร์ตองต้องเคลียร์ตอง
มาพอแล้ว
พี่ดอกนึงพี่ดอกนึงนะ
แล้ว ลายอยู่
ดอกน้อย
มันก็เอาตัวซ้ำนี่แหละพอดีแซ่บเนี่ย ใหญ่กว่านี้ก็สิบ่แซ่บ เห็ดอันนี้ต้องกินซ้ำนี่
พี่ดอกนึงใต้ใบตองต้องเคลียร์
มาดูใส่ล่ะ อ๋อ นี่ดอกนึง
เคลียร์ตัว เคลียร์ว่าอะไรเคลียร์ใบตองพี่ดอกนึงเด้อใต้ต้นไม้พี่
โอ้ ใต้ทางต้นไม้ก็มีอีกดอกนึง เดี๋ยวโอ้เต็มมือละเต็มมือละ กองนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวดอกนี้ก่อน อ๋อ เอากระตากันเด้อบาดนะ เอากระตามาใส่ก่อน เอาใส่กระตา ใส่กระตาเลยโอ้ ได้แกะได้แกงได้หนึ่งหมอใหญ่หนึ่งแล้วเด้อนี่เด้อ ไปหา ดอกนี้ไหม โอ้ยเป็นเปลี่ยนมันนี่ เปลี่ยนกันมี
อีกดอกนี้หน่อยมันนะ
ได้ละดอกหนึ่ง ดอกบ่ใหญ่ ดอกน้อย น้อยก็เอา นี่ด้วยมันเห็ดอีหยังนี่ อันนี้มันเห็ดหยังนี่ อ๋อดอกซุ่มดอกรุ่นน้อยตัวนี้ น้อยแน่ๆ